อย่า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 
อะไรวะเนี่ยไป อะไรอะอะไร อะไรไอ้เหี้ย ไอ้ก้า เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ย กูเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย อะไรอะไร เดี๋ยวมาแล้ว วงแตกเลยตอนเมื่อกี้มือกูสั่นเลยเวน เพิ่งเริ่มเกมเองแม่งเล่นกูแล้ว มาแล้วไอเดียมาแล้วไอเดีย มาเร็ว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  หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบแม่งไล่หลังกูมาเลยแม่งไล่หลังกูมาเลย แม่งไล่หลังกูมาเลย ไอเดียไอเดียมันมาแล้วเดียไอเดียแล้ว เดียรอพี่ด้วยเดียเดีย เดียรอพี่น้องอ่ะ ไอ้วะตัวพี่เหนื่อยวะตัวพี่เหนื่อย
ว้า ว
โคตรดีดเลยอ่ะ
อ๋อ พี่น้ำพี่น้ำอ๋อ
อ๋อ
ไม่คือด้านเนี้ยมันจะมีปลาดาวมันจะให้เราหมุนไอ้นั่นอะอะไรวะเหมือนเป็นท่ออะ
ตาดาวอะไรอะไรอ่ะ ไอ้กุลไอ้กุลแล้ว ไอ้เหี้ยมาแล้วกุลมาแล้วไอ้กุลมาแล้วจะกล้าจะกลับไปมองอีกทางไหนทางไหนแล้ว ใครผิวปากวะไอ้
เฮ้ย
กุลอยู่ไหนกุล
อยู่บ้านพี่
มันอยู่เดี๋ยวกูไม่ได้ถามตัว ถามตัวในเกม ฮัลโหลเดียตะโกนเรียกเดียดิ
ผมไม่ได้พี่อยู่นะ
เอ็งตะโกนเรียกเดียดิ เดีย
ไอเดียกูมึงอยู่ไหน ไอเดีย
ที่ตะโกนยังไงให้เรียกผีไอ้เบน
มันมีคนกดพี่
ไอ้กุล เฮ้ย
ผมไม่ได้กดพี่
ทำไมหัวใจมันตุบตับ ไอ้กุลเล่าโอ้โหยังแม่งวิ่งนำกูเลย นี่แต่ละคน ไปเร็วไปเร็วไปเลยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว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 
ไม่มาแล้วพี่ มันไม่มาแล้วพี่ใจเย็นพี่มันไม่มาแล้วพี่ใจเย็น
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเมื่อกี้กูยังอยู่หน้าอยู่เลยเวน
ว่าอยู่กันหน้ายังของที่หลัง
ผมว่าตรงนี้นะ
เฮ้ย
ไหนอะไรอยู่ไหนบอกพี่ด้วย อยู่ไหนอะ อยู่ไหน ไปด้วยเฮ้ยโอ้โหไปด้วยไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอพี่ด้วย เดี๋ยวไปเร็วเดี๋ยว พี่ให้พวกเองนำเลย
พี่เนวมันมา
พี่เนล
ว่าไงน้อง
เรารอมันก่อนเลยแม่งเรารอมันก่อนเลยเราไม่หวั่น
ได้เราไม่หวั่นเราไม่หวั่นไอ้กุล
ไปก่อน
ไอ้กุล เราไม่เคยหวั่นอยู่แล้วกุลมาลูกแหม
ไปเลยจ้า
ไปทางนี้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 
ไปเลย
อะไรวะ
ไอเดียไอเดีย
มันอยู่ไหม
อันไหนกุลผิวปากอยู่ตรงนู้น ไปแล้ว เรือไหน ไอเดียไปแล้ว
น้ำหกอันผิวปากให้หน่อยดิ
ไม่รู้
โอ้ยพี่มันมาพี่มันมามันมามันมา
มันมาแล้วไปแล้วไปแล้วกุลเราโอ้โหไอ้นี่แม่งไม่เคยแบบ มึงมีบัฟวิ่งเร็วป่ะเนี่ยตอนเจอผีอะ
ว่าแต่มันอยู่ไหนเลย อะไรพี่
ไอเดียมาแล้วไอเดียมาแล้วไปเร็ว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  เฮ้ยเรานับ1 2 3แล้วเราวิ่งออกซ้ายป่ะนับ1 1 2 3วิ่งไอ้กุลกูยังไม่ได้นับเลยเวนไอ้เหี้ย ไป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 ประตูมาแล้วเร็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 ว อ้าว ไอ้เหี้ย
ใช่
ว่าแต่ไปไง
นั่นดิ
เนี่ย จับปลาจะตูดู
ไปไง เอา
เดีย
ผีพี่นั่งพี่อย่าเดินพี่อย่า
นั่นอะไรอ่ะ พี่นั่งอยู่พี่นั่งอยู่
เดิน
พี่นั่งอยู่ เชี่ยไกลมาก
พี่สามารถยอมเดินได้พี่แต่พี่อย่ายืน
ไม่เดี๋ยวก่อนคือกูควรกลัวไอ้ตัวนู้นหรือว่ากูควรกลัวมึงดีเนี่ยดูหน้ามันดิไอ้เหี้ยกูน่ากลัวผีอีก เฮ้ยเดียทำไมมันอยู่ใกล้ยังวะ
ไม่ ไม่เห็นเลยมันยืน
โอ้โหหายใจรดต้นคอเลย โอ้โหไอ้นี่ก็น่ากลัวไอ้นี่ก็น่ากลัว
ว่าแต่โยคุณมันหายไปไหนวะ
เดียมันวิ่งเร็วปะ
เร็วเร็วอยู่พี่บอกว่ามันน่าจะเร็วกว่าเราด้วยอ่ะ
พี่นับ3 2 1อะเดียเดี๋ยวรอมันหันหลังไปก่อน
อย่าพี่อย่า
เชื่อพี่เดียเชื่อใจพี่มันเดินไปไกลเชื่อพี่ดิ เดีย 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 ไปแล้วแหมเดียวมาแล้วเดียวเร็วเดียวตายตายเดียวไอ้กุนเสียงเสียกุนอยู่ตายเร็ว ไปเร็ว ไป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 
ไหนกูน่ะพี่
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่นะพี่แม่จ๋า
เสียงไอ้เดีย